สวัสดีค่ะ เพชรปรับปราหน้าเป๊ะนะคะ กลับมาเจอกับเพชรชี่วันอาทิตย์นะคะ Sunday นะคะ เป็น weekend ที่หลายๆ คนคงจะได้หยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านกันนะคะ แล้วก็มาดูความบันเทิงความสนุกสนานจากคลิปพี่เพชรแล้วกันเนาะ วันนี้พี่เพชรนะคะมาชวนชิมที่ข้างถนนนะคะ ดูจากด้านหลังพี่เพชรได้เลยนะคะโลโก้เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ วันนี้นะคะมากับชุดสวยๆจากน้อง เอฟ ซี นะคะ น้องแจนนะคะ เดี๋ยวพี่เพชรขออนุญาตโชว์ชุดแป๊บนึงเนาะ นะคะ ก็ไม่รู้จะใส่น่ารักหรือเปล่า แต่ว่าขอบคุณน้องแจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เลือกชุดน่ารักน่ารักให้พี่เพชรเนาะ มาวันนี้ก็จะมาชวนชิมนะคะ เป็นเมนูข้างถนนนะคะ แต่รับรองว่าคุณภาพไม่ข้างถนนแน่นอนค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่าสปาเกตตี้ขี้เมานะคะเพิ่งเสร็จเลยนะคะ ควันยังพุ่งอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันค่ะ เมื่อวานขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคลิปเต้นนะคะ กับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> เออ ขอฝากไปถึงอีโอตี้กับอีแนทป่าตองนิดนึงนะคะ น้องโอตี้ไม่ต้องแท็กคลิปอะไรมาให้พี่เพชรนะคะ โดยเฉพาะคลิปที่น้องแนทเขาได้ออกรายการทีวีอะไรก็ตามแต่พี่เพชรไม่สนใจนะคะ น้องเขาจะดังก็ให้เขาดังไปเถอะค่ะมันมันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เพชรนะคะพี่เพชรไม่แคร์ไม่ต้องแท็กมานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณแท็กคลิปวิดีโอมาแล้วดิฉันตอบกลับคุณคุณอย่าหาว่าดิฉันเป็นคนเริ่มก่อนนะคะโอตี้พวกคุณไม่มีบทในชีวิตพี่เพชรแล้วนะคะ ปีใหม่แล้วพี่เพชรอยากจะบอกว่าเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปเถอะค่ะพี่เพชรไม่ถือสาหาความอะไรพวกเธอทั้งนั้นนะคะ แต่ไม่ต้องแท็กมาแล้วนะคะลกพื้นที่ดิฉันนะคะ โอเคมา ใส่พริกน้อยไปว่ะ โอเค ก็มีกุ้งนะคะ มีกุ้งอยู่สองตัวนะคะ ข้างถนนเนาะอาจารย์ละสี่สิบบาทอะไรมากมาย จิกกุ้งก่อนเลยแล้วกัน ไม่เปรี้ยวอ่ะ พี่เพชรแปลกใจมากเลยนะว่าเวลาพี่เพชรทำคลิปชวนชิมเนี่ย สองพัน ไลค์ สามพัน ไลค์ทุกคลิปเลยแสดงว่าพวกทุกคนต้องชอบพี่เพชรค่ะ เพราะฉะนั้น พี่เพชรก็จะทำคลิปชวนชิมต่อไปให้ทุกคนดูเนาะ แต่ว่าบาง feel พี่เพชรอ้วนขึ้นก็จะงดชวนชิมนิดนึงนะคะ อืม อร่อยว่ะ มีท่าไหม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะ บ๊ายบาย